เข้าสู่เช้าวันที่สามณวังเวียง ในวันที่เหมือนท้องฟ้าจะเริ่มสงบลง และให้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปยังผาเงิน ที่เป็นเป้าหมายหลักของการเดินทางในวันนี้ของผม เมื่อซื้อตั๋วที่หน้าทางเข้าเรียบร้อย ก็ขี่รถเข้ามาอีกไม่ไกล ยังจุดเริ่มต้นของการเดินทางเท้า ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปในเวลาแบบนี้ ในเส้นทางนี้มีจุดที่ผมตั้งใจจะขึ้นไปให้ถึง นั่นคือจุด viewpoint ที่หนึ่งที่มีชื่อว่าผาเงินน้อย และ viewpoint ที่สองนั่นคือผาเงินใหญ่ ซึ่งเป็น top view ที่นักท่องเที่ยวสามารถจะเดินขึ้นไปได้ด้วยตัวเอง ความสมบูรณ์ของป่าไม้ในช่วงฤดูฝนในตอนนี้ ที่ช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เป็นยาวิเศษที่ไม่ต้องซื้อหา และเราได้ครอบครองมันมาจากการมาถึงและหลอมรวมอยู่กับธรรมชาติกลางผืนป่า ด้วยร่างกายและจิตใจที่ไม่เคยประสงค์ร้ายต่อสิ่งใดๆ ณ ที่แห่งนี้ ระหว่างทางคงทำได้เพียงแค่พูดคุยกับใจตัวเองในเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า และคำขอบคุณต่อธรรมชาติที่มอบโอกาสในการเดินขึ้นมา โดยไม่มีสายฝน เปรียบดั่งรางวัลแห่งคุณค่าในการรอคอยอย่างตั้งใจ และผมก็เดินทางมาถึงยังทางแยก โดยที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปยังจุด viewpoint ที่หนึ่งก่อนในเวลานี้ ซึ่งต้องเดินขึ้นไปอีก ห้าสิบ เมตร ที่ดูเหมือนจะไม่ไกลแล้ว และตลอด ห้าสิบ เมตร ก็เป็นทางชันต่อเนื่อง ซึ่งต้องใช้พลังงานอยู่ไม่น้อย เพื่อไปให้ถึงยังจุดหมายที่อยู่ข้างหน้านี้ ณ จุด viewpoint ที่หนึ่งเพียงลำพังในเช้านี้ กับทิวทัศน์ของหุบเขาและตัวเมืองวังเวียง ที่ดูคล้ายภาพวาดในจินตนาการ สมกับเป็นจุดท่องเที่ยวขึ้นชื่อของวังเวียง จากภาพผ่านสายตาที่อยู่เบื้องหน้าในเวลานี้ หลังจากพักเหนื่อยไม่นาน ผมก็ออกเดินต่อไปยัง viewpoint ที่สองในทันที ซึ่งระยะทางจากทางแยกก็ต้องเดินต่อไปอีก หกร้อย เมตร โดยเส้นทางที่มีความลาดชัน และก้อนหินที่ลื่นมากขึ้นกว่าทางที่ผ่านมา และดูเหมือนจะไม่มีการปรับปรุงเส้นทางเพื่อความปลอดภัยอย่าง viewpoint ที่หนึ่ง จึงทำให้ในตอนนี้จะต้องระวังยิ่งกว่าเดิม และผมก็เดินทางมาถึงยังที่หมาย พร้อมกับแสงแดดแรกณวังเวียงแห่งนี้ ความงดงามที่อยู่เบื้องหน้าและความสงบเงียบภายในใจ กับวันเวลาที่อยากจะหยุดเอาไว้ณสถานที่ที่สวยงามแบบนี้ และความไม่เคยแน่นอนของสภาพอากาศ สายฝนก็แวะมาทักทายอีกครั้งบนยอดสุดของเส้นทาง ที่เปลี่ยนแปลงทิวทัศน์ จนเหมือนอยู่ในภวังค์ที่น่าหลงไหล แต่ในขณะเดียวกันที่จะต้องรอรับความจริง ว่าเส้นทางในขาลง จะไม่มีทางง่ายในการไปถึงอีกเช่นกัน ผมใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรในการเดินทางลงจากเขา และต้องลื่นล้มจนเจ็บตัวอยู่หลายรอบ กว่าจะถึงด้านล่าง แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้รับอันตรายจนเดินทางต่อไม่ไหว เส้นทางในวันนี้ก็เล่นเอาเหน็ดเหนื่อยอยู่มากเหมือนกัน เมื่อลงมาถึงก็ตั้งใจว่าจะกลับที่พักเพื่ออาบน้ำและออกมาใหม่ แต่ดูจากเวลาที่ใช้ไปบนเขาจนเข้าสู่ช่วงเย็น ผมจึงเปลี่ยนใจออกท่องเที่ยวต่ออีกหน่อย จากเวลาที่เหลืออีกไม่นานในทริปนี้ และสถานที่ที่ผมแวะมาเยี่ยมชมนั่นคือบูลากูนหนึ่ง ที่ในวันนี้มีนักท่องเที่ยวมากมาย แต่สายน้ำในวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นสีฟ้าเท่าไหร่จากปริมาณน้ำฝนที่มีมากเกินไปในช่วงเวลานี้ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย และคงต้องสั่งตัวเองให้นั่งลงกินอาหารเติมพลังงานเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะหมดแรงเดิน ที่นี่มีนักท่องเที่ยวคนไทยมากมายจนเหมือนอยู่ในประเทศของตนเอง และผมก็ได้เจอพี่ๆคนไทยกลุ่มหนึ่งจึงได้พูดคุยเล่าเรื่องราวในการเดินทางของแต่ละคน และพี่ๆได้ชักชวนผมไปพายเรือคายักที่แม่น้ำซองในเย็นวันนี้ ซึ่งผมก็ตอบรับในทันทีจากความตั้งใจในกิจกรรมที่อยากทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งพี่ๆก็ได้เจอผมระหว่างทางขึ้นผาเงิน จึงเล่าเรื่องราวที่ชวนผมขนลุก ว่าตอนที่พี่ๆลงเขามาก่อนหน้าผม ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่ารอแฟนหนุ่มที่ขึ้นไปบนเขา และพี่ๆคิดว่าเป็นผม จึงถามซ้ำๆว่าผู้หญิงที่รอเราอยู่ที่ตีนเขาไม่ได้มากับเราหรือไง เพราะเขาบอกว่ามากับผู้ชายเสื้อสีดำ เรื่องนี้ก็ทำเอาผมผวาอยู่พอสมควร ซึ่งผมก็ยืนยันว่าไม่ใช่ผมแน่นอน และอาจจะเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อดำคนอื่นก็ได้ ออกเดินทางด้วยรถสองแถวที่พาเราไปยังต้นทางของการพายเรือ โดยมีทีมงานที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดี
ช่วยเหลือ ถ้าปล่อยเรือเราจะไหลไปไกล เราจะช่วยเหลือยาก ต้องประคองที่เรือไว้ด้วยนะครับ
เวลานี้คงเป็นอีกประสบการณ์อันดีจากการเจอนักท่องเที่ยวคนอื่นๆระหว่างทาง กับช่วงเวลาสั้นๆที่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความหมาย กับสภาพอากาศของพายุฝนที่ได้สงบลง เปรียบดังบทสรุปของเรื่องราวที่เฉลิมฉลองกันในตอนจบแบบ happy ending ในเวลานี้ ล่องเรือจนมาถึงยังถ้ำนางฟ้าที่ผมได้เดินทางมาเมื่อวาน และย้อนนึกถึงความสนุกจากกิจกรรมที่ได้ทำลงไปก่อนหน้า ระยะทาง ห้า กิโลล่องเรือในความเพลิดเพลินของทิวทัศน์สองข้างทาง ที่เกือบจะต้องถอดใจและไม่คิดว่าจะได้ทำในทริปนี้แล้ว จากสภาพอากาศเมื่อสองวันก่อน และก็ถึงเวลาที่จะต้องบอกลาพี่ๆที่ชวนผมออกเดินทางมาด้วยระยะทางสั้นๆอย่างน่าประทับใจ จึงขอเก็บไว้ในเรื่องราวดีๆของการเดินทางอีกครั้งเข้าสู่ค่ำคืนสุดท้ายที่วังเวียง หลังจากอาบน้ำเรียบร้อย ผมจึงขอเดินชมบรรยากาศภายในเมือง ที่ไม่มีฝนตกลงมา และหามื้อค่ำกินก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนในคืนนี้ เช้าวันสุดท้ายที่วังเวียง ผมไม่รีรอที่จะใช้เวลาช่วงสุดท้ายอย่างคุ้มค่า กับเช้าที่มีแสงแดดออกมาต้อนรับอย่างจริงใจ ในการเดินชมเมืองวังเวียงในรุ่งเช้า กับวัดวาอารามที่คุ้นตาและใกล้เคียงบ้านเรา จึงไม่แปลกที่สปป.ลาวและประเทศไทยจะเป็นเพื่อนบ้านที่แน่นแฟ้นที่สุด ในบรรดาประเทศที่อยู่ติดกับชายแดนไทย ทั้งที่มาของภาษาและศิลปะวัฒนธรรมที่ไม่แตกต่างกันมากนัก จะว่าไปการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ผมยังไม่ได้กินกาแฟดีๆสักแก้วเลย ดังนั้นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่จะต้องเดินทางกลับด้วยรถไฟในช่วงเที่ยง คงเป็นการนั่งจิบกาแฟและหยุดร่างกายที่ชอบเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาของผม สิ่งที่ผมไม่เคยชอบเลยคือคำว่าหมดเวลาจากความสุขที่เจียมการจากลากัน และต้องยอมรับความจริงว่าไม่มีสิ่งใดถาวรจากคำกล่าวที่ผมเคยได้ยิน ว่าเมื่อทุกข์ให้เตรียมสุข และเมื่อสุขให้เตรียมรับความทุกข์อีกครั้ง ซึ่งวงจรเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ เราทำได้แค่ประคองความสุขให้อยู่กับเรานานที่สุดก็เท่านั้น ออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟความเร็วสูงในช่วงเที่ยงวัน เพื่อเตรียมพร้อมเดินทางกลับประเทศไทย และเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงที่สปป.ลาว กับการไปข้างหน้าพัฒนาระบบคมนาคม นี่ก็คงช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กับสิ่งนี้คงจะช่วยนำพาให้สปป.ลาวไปสู่ความเจริญอีกขั้นในอนาคต ถึงเวลาเตรียมขึ้นรถไฟอย่างตรงเวลา กับการนึกย้อนถึงการเดินทางในครั้งนี้ของผม ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ หรือเป็นไปตามที่คาดเอาไว้ แต่การเริ่มออกเดินทางในครั้งนี้ก็ให้ความทรงจำที่น่าหลงไหลเก็บกลับไป จนอยากจะกลับมาที่วังเวียงอีกครั้งในเร็ววัน
แล้ว ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ และติดตาม เพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของท่านให้วางไว้ นำระบบในที่รถไฟของท่าน ขอให้บันดาท่านนำกระเป๋า
รถไฟใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงจากวังเวียงถึงเวียงจันทน์อย่างรวดเร็วจนน่าใจหายอยู่เหมือนกัน กับเรื่องราวการเดินทางที่มาถึงยังบทสรุปแล้วในเวลานี้ จบบันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง